ค่ะมื้อนี้ก็มาเข้าครัวสิบทิศกับคุณรินคำลั่นลาอีกคือเก่าเมนูมื้อนี้แบบง่ายๆเลย ตำบักหุ่ง พับพยาปอกปอกอินฟิชหมึก เดี๋ยวจังไป พูน บูเพียบพร้อม มื้อนี้ก็สิใส่ปลาหมึกลวกกับผักกระเฉดนำ ตำบักพริกเลยเฮาบัดนี้ ตำพริกตำพริก ใส่กระเทียมลงไป ชูรส ใส่สองบวงก็พอ สิแซ่บอยู่ น้ำตาล บ่มีน้ำตาลปี๊บเราก็น้ำตาลทราย
แม่เป็นแนวใหม่
โอ้กระเทียมฟงเว้ย กระเทียมฟงเลย
เป็นแนวใหม่เหรอหมอ
รวยเป็นไข่รวยเป็นไข่ รวยกำลังพักผ่อน
ไปหาหมอหรอ
อ้าวแหลกแล้ว
กินยาหรออีหลา
มะเขือ นาว เป็นสามรสไปเลยส้มเปรี้ยวหวานมันเค็ม ปลาแดก น้ำปลา ใส่เส้นมะฮุ่งลงไปเลยบาดนี้ ปุ่นตามลงไป บุ้ย ช่วยใส่อั่นผักกระเฉดกับปลาหมึกลงหล่นโคกพอดีแล้วบัด ยุ้มบ่โลด จั่งแซ่บ บุ้ย
ไปใส่หลายผมใส่เยอะออกไหม
เรียบร้อยเฮาพร้อมกินพร้อมกิน อืม
เอาเอาเอาเลย
บอกว่าลวกเลย ตักเอามัน
อหย่างนั้น
เบิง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 สีสันสวยงาม
อหย่าง ไป
เรียบร้อย
เอาไปกินนั่น
ตำบักหุ่ง ใส่ปลาหมึก ใส่ผักกระเฉด กับขัวไข่มื้อนี้เมนูเฮา
มือใช้ไป